Map ที่มีไคเซอร์นั่นเองยัดยัดลอยซ่ากระโดดกลางอากาศเลยเชื่อวันแรกกลางอากาศไคเซอร์ Impact ชนะไคเซอร์ดีกว่า stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม <laughs> อีซึงิอย่างนั้นเหรอนักเตะชั้นนำดาอ๋อฉันรู้แล้วฉันจะให้นายรับบทเป็นตัวตลกในละครอันนี้ละกันนะ <laughs> ไคเซอร์ Impact สวัสดีครับผมอยู่ผมใจเราเช่นเคยนะครับผมกับ map ที่มีไคเซอร์นั่นเอง ผมขอเรียก map นี้ว่า map อซูแล้วกันนะครับทุกคนเพราะอ่านไม่ออก <laughs> นี่ก็เป็น map ที่ทุกคนขอให้เล่นต่อเยอะมากนะครับผมใครยังไม่ดูย้อนไปดูนะครับทุกคนโคตร Blue Lock Rival ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเฮ้ย map เนี่ยพี่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะเพราะมันอาจจะเร็วแต่บอกเลยครับว่าแม่งเร็วจริงครับเพราะไคเซอร์แม่งมาแล้วไอ้ map นั้นยังไม่มาสักทีเลยมันไปเอาดอนมาก่อนฮัลโหลหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าไคเซอร์คือตัวอะไรนะครับทุกคนมันคือ best eleven นะครับผมก็คือเก่งระดับเดียวกับซาเอะแล้วเป็นกองหน้าที่ค่าหัวประมาณสามร้อยล้านนะครับผมก็คือเป็นคนที่โนเอลนักบอลอันดับหนึ่งของโลกบอกว่าไอเนี่ยจะเป็นเสี้ยนหนามที่ทำให้มันเก่งขึ้นไปเรื่อยๆก็คือมองว่าไอไคเซอร์เนี่ยเก่งมากๆเลยทุกคนและมีการตวัดบอลที่เร็วที่สุดในโลก oh my god ฟังรู้สึกเสียวซ่านมาละ ส่วนตัวละครผมยืมเซ็นมาครับทุกคนเพราะว่าไม่มีปัญญาครับเขาบอกต้องเล่นเยอะเติมไม่ได้ และก่อนจะไปดูคลิปผมมีเกมใหม่มาแนะนำนะครับทุกคน Epic Seven นั่นเองก็เป็นเกม อาร์ พี จี แนวต่อสู้ turn-based ที่สวยอย่างกับดูแอนิเมะดูดิทุกคนตัวละครโคตรน่ารักเนอะน่าสะสมจัดมีทั้งเนื้อเรื่องที่เข้มข้นและมี พี วี พี ด้วย แถม พี วี พี เนี่ยเป็นแบบ real time นะครับผมแล้วมันกำลังจะมี e-sport ประจำปีด้วยนะเกมมีสปอร์ตด้วยวะโคตรเอาส่วนใครที่อยากดูเนื้อเรื่องยาวๆนะครับผมก็สามารถไปเสพได้ตรงบันทึกนะครับผมก็จะมีแอนิเมชันสวยๆให้ทุกคนดูเหมือนดูแอนิเมะเลยนะครับแต่ถ้าเหนื่อยกับเนื้อเรื่องละไป พี วี อี ได้ครับผมกิจกรรมเยอะมากเช่นเขาวงกตหลุมอเวจีและอื่นๆอีกเต็มไปหมดและสิ่งที่สำคัญนะครับทุกคนอย่าลืมพัฒนาตัวละครให้ฮีโร่ของเราเก่งขึ้นทั้งการใส่เทพนิสัยได้หกชิ้นการใส่อุปกรณ์และ artifact นะครับผมและเกมดีๆอยู่ตรงหน้าแล้วรอเลยล่ะครับกดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างเลยฝากด้วยนะครับผม Epic Seven และมีห้า skill ด้วยกันนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนกันเชียร์ท่าแรกไคเซอร์ Impact อันนี้ถามว่าเซนตัวมันเฟี้ยวกว่าตัวอื่นเยอะเลยปะ
เดียวโกงกว่าเยอะอะ
ใช้คำว่าโกงเลยเหรอ
ใช่เตะกลางสนามเข้าอ่ะแค่ skill ธรรมดา
เตะกลางสนามเข้า
skill แรกยังเบาๆอยู่ skill สองนี่แหละ
skill สองเหรอแล้วกูกูเชื่อนะไคเซอร์ Impact แม็กนัท โอ้ไอ้ท่าที่มันไซโค้งนี่ว่ะเฮ้ยทำไมมันไกลอยู่นั่นล่ะไคเซอร์ Impact เยโด อะเข้าเลยเหรอ
เอาเลย
เฮ้ยเมื่อกี้แต่แอนิเมชันมันสวยอยู่นะเฮียทุกคนเมื่อกี้เนี่ยมันมีความเป็นเหมือนระเบิดสีชมพูชมพูม่วงๆขึ้นมานะเดี๋ยวต้องดูใกล้ๆเยโดเฮียท่าชนะไคเซอร์ดิวะเฮีย
โกง
เฮียโคตรเฟี้ยว <laughs> ไหนทุกคนขอดูชัดๆนะเอาแล้วนะทุกคนจงรับไปไคเซอร์ เยโด เดาะบอลขึ้นมาก่อนแล้วเตะวอลเล่โคตรเท่ผมชอบตัวนี้สุดใน Blue Lock แล้วทุกคนมันแบบเท่ เชี่ยไอ้ท่านี้มันจะเป็นเหมือนการเตะไซโค้งนะทุกคนทั้งซอยก้อยไซโป้งได้หมดเลยนะไคเซอร์อิมแพคกลางอากาศได้ปะ
ลายก้อย
เยโดกลางอากาศได้ด้วย <laughs> โคตรเท่โคตรอันตราย skill สาม off the ball หุ้ยท่าเลี้ยงว่ะ
ไม่ต้องมีบอลก็ได้นะพี่มันก็ทำได้
จริงเหรอ
ใช่พี่ลองไม่มีบอลอะแล้วพี่ก็ skill สามไปแล้ว
อ๋อว่าพอ off the ball มันคือแปลว่ามันไม่ต้องมีบอลมันเป็นการเลี้ยงตัดใช่ป่ะไอเกมมันใส่ใจรายละเอียดของการ์ตูนเหมือนกันนะทุกคน
ใช่ เรื่อง
เชโด แล้วก็วิ่งไปข้างหลังโคตรเท่จงรับไปนะโยอิจินี่คือท่าใหม่ของฉันเออแม็กนัส ไอ้ยังมันปัดได้ไงวะโกแม่งเก่งเกินอ่ะส่วนส่วนท่าสี่ท่าห้าก็คือต้อง
ลูกนี้เต็ม
ulti ถูกไหม
ไม่ถ้าสี่เป็น skill ธรรมดาต้องเคาน์เตอร์พี่ลองกดอ่ะสาม
อ่าหนึ่งสองสามฮึบ
อ้าว
เชด feel คล้ายๆไอซาเอะใช่ไหมที่แบบเป็นเคาน์เตอร์นะเฮ้ยถ้ามันทำตามเหมือนในแอนิเมะได้มันต้อง
ใช่
off the ball ฮึบฮึบแล้ว โป๊ะ เหมือนเดิมครับทุกคนเกมนี้มันมันเน้นความมีความแบบสมจริงนิดนึงนะมันเลยจะยิงยากนะถ้าเป็น
ลูกเตะมันแรงไป
Blue Lock Rival ป่านนี้ผมได้จะยิงไปสิบลูกแล้วขอฉันดูการตื่นของนายหน่อยสิไคเซอร์ฮึบ
くそひざまずけ。
ไอเชียกุหลาบฟ้าว่ะ อันนี้ฟอเรนติโน่หรือเปล่าไอ้นี่ท่าโยนกูฟอเรนติโน่นะไคเซอร์ Impact Lightning Strike อ่ะก็คือมึงยิงตรงๆนี้เลยเหรอ
skill ห้าก่อน skill ห้า ไม่
ไม่มีลูกเล่นเลยเหรอ
อ่ามีอันนี้อันนี้เป็น skill หนึ่งพี่ต้องกด skill หนึ่งนะเดี๋ยวผมต้อง
อ่ะ
พี่ต้องนับด้วยนะมาตรงนี้มาตรงนี้พี่อาหารตะโกนแล้ว skill หนึ่งนะสามสองหนึ่ง
เออ อย่าอย่าลอยตากระโดดกลางอากาศเลย กินขี้ซะเฮียกูจำได้เฮ้ยเชี่ย เชี่ยวันแรกกลางอากาศไคเซอร์อิมแพค เจ้าโด ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยท่าลับว่ะแล้วแล้วมันมันมีมันมีท่าอื่นไหมมันมีแค่ท่าหนึ่งท่าเดียวพี่
ใช่มีห้าหนึ่งครับเดี๋ยว
ถ้าทุกคนไม่เข้าใจความรู้สึกเมื่อกี้นะทุกคนคิดภาพง่ายๆครับเหมือนตอนนางิยิงญี่ปุ่นลูกแรกแม่งคืออย่างนั้นเลยทุกคนแล้วพอมันลงมาแล้วแม่งก็แบบไอ้หมอนี่เป็นอัจฉริยะสินะ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบนะมันมีความเหมือนคุนิงามิใน Blue Lock Rival นะแบบว่ายิงแบบรัวๆทุกคนแสดงว่า ulti ก็คือมีสองท่าถูกไหม
ใช่เป็นท่าเซนหนึ่งกับท่าปกตินี่
ลุยของจริงเลยด้วยจบกันเท่านี้แหละไอ้พวกกระจอก
ของไคเซอร์
เชโด <laughs> โคตรเท่โคตรเท่โคตรเบียวเท่จัดซึ่งที่ผมชอบไอ้ไคเซอร์นะทุกคนเพราะว่าไอ้นี่ด้วยนะมันมันเป็นเหมือนอิซังิเวอร์ชันอัปเกรดนะทุกคนอิซังิบอกว่าเหมือนแบบนี่แหละคือการเล่นในอุดมคติของฉันมี meta vision นะทุกคนมีทุกอย่างเหมือนหมดเลยเราแต่แค่สเปคแม่งโหดกว่าไม่เป็นไรฉันเป็นกองหน้าฉันรออยู่ตรงนี้เอ้ยเพื่อนเพื่อนฉันขอ ฉันขอ ไม่แกเป็นใครกันไอตัวตลก
วันวันเล่ห้าทีอ่ะมันมันสามารถ
อุ้ยเอาได้แล้วนะ ไคเซอร์อิมแพคยา นี่ ใครไม่เคยเห็นไคเซอร์เต้นครับนี่ครับ ไอ้เชี่ยเท่เกินมาน้องซาเอะอย่างนั้นเหรอเบสอีเลเว่นเนี่ยไม่ได้มีแค่แกจำไว้เอาแล้วนะด้านซ้ายลงเดนส่งบอลมาให้ฉันเดน off the ball ส่งบอลมาปีกซ้ายโล่งเสมอเมื่อที่แกส่งมาไอ้ไอ้เชี่ยหัวชมพูซาเอะกูไม่ไหวกับมึงนะมึงจะโดนเสียบทุกลูกเลยหรือไงวะอิซังงิเฮ้ยไอ้ตัวตลกอยู่ทีมกูด้วยเหรอเนี่ยเอาแล้วนะการ combo กันระหว่างอิซังงิกับไคเซอร์ไว้ ข้างหน้า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวส่งไปห้าให้ส่งไปส่งไปห้าให้
เชี่ยวอิซังงิทูบอลวอลเล่ว่ะเอาเอาเอาเฮียโดนแย่ง ขวาขวาขวา ไคเซอร์อิมแพคแม็กนัทจอไอ้เหี้ยมันใส่โค้งเกินออกแม่งโค้งเกินแม่งออกเลยมาทางนี้มีคนอย่างฉันต้องลงมาเล่นเกมรับเลยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเต้น ฮึบฮึบ ใส่ เอ้ยทำไมมาถึงก่อนกูไอ้เหี้ยแล้วเนี่ยกูไม่ไหวกับเกมนี้แล้ววะผมคิดว่าผมถึงบอลละหรือว่ามันลอกเลียนแบบ hitbox ของไลโวมาโอ้โห โอ้โห off the ball
โอ้
แม่งเอาเหี้ยเจ้าเพื่อนกันตัดกูเลยเนี่ย ยังไม่ไหวแล้วแม่งแย่ง อย่าหยุดมองหาแรงบันดาลใจไปเรื่อยๆเห็นซ้ายลงจัดลงจัดไคเซอร์อิมแพคแม็กนัทโอ้เอากูได้ปะตีแม่งเลยละกันเออฉันน่ะ เบสอีเลเว่นยังไงล่ะ <laughs> เฮ้ยขวาได้เซนว่างโคตรว่างว่างจัดว่างแบบจริง ไอ้ยาตีมาพอดีโอ้บอลกลับมาโอ้เกมแม่งโคตรอีโก้เลยวะทุกคนคือถ้าเปรียบเทียบนะไอ้ Blue Lock Rival แหละเหมือนเล่นระดับ ยู ยี่สิบไอ้นี่เหมือนกูชิงแชมป์โลกอะมาเลยอิซังงิฉันอยู่ข้างหน้าโอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้ไอ้ไอ้กูไอ้กูไอ้ไอ้ไอ้ โอ้โหอะไรชิโดใช่เหรอเชื่อมีท่าใส่โค้งด้วยวะ โอ๊ยอย่างนี้ลูกเมื่อกี้มันควรจะทำลายความฝันของมันแท้ๆมันทำได้ยังไงกันเฮียเก่งเกินไปแล้วอุ้ยเอาละ
อุ้ย
ไคเซอร์อิมแพค ไอ้คือประเด็นคือไอ้โกที่เป็น bot อะทุกคนมันมันเก่งมากเลยเว้ยมันเก่งแบบจริงๆอะอุ้ยอุ้ยรับโคตรสวยเฮ้ยพี่มี ulti แล้ววะ เอาละทุกคนครับได้เวลา ulti พระราชาน่ะมาถึงแล้ว
ブルーロック。
ไปเลยนะ อุ้ย
ฮึ
อุ้ย
ไคเซอร์อิมแพคไอโกเฮียนี่กูไม่ไหวแล้วแม่งเก่งชิบหายไม่โกโก bot แม่งเก่งกับโกคนอีกหรือว่าฉันต้องรอใช้ท่าหนึ่งเวลาโดนเสียบสินะมาสิ เฮ้ยไม่ได้ไม่ติดไม่เสียบไม่โดนโอ้ยทุกคนเสียดายวะอุ้ยเมื่อกี้ผมอุตส่าห์แบบกดท่าเคาน์เตอร์ทุกท่าได้หมดเลยทุกคน เกมแม่งเกม skill play จัดอ่าตีหมดละเรียบร้อยเชียร์ความโหดในใจผมมันหมดลงไปแล้วแก ย่า โอ้ยโอ้ไม่ถึงว่ะมันต้องมันต้องเลยขึ้นสนามไปนิดนึงนะ
ได้เลยขึ้นสนามนิดนึง
โทษทีนะ
อุ้ย
โทษทีนะ
อุ้ย
โทษทีนะ
อุ้ย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
กูกูไม่ไหวกับบอทแล้ววะไอ้เหี้ยมึงมึงเก่งไปปะคือกูยิงมุมสุดๆเลยนะมึงยังรับได้อีกมึงคิดว่ามึงเกินไปไหมอันนี้ผมบอกแล้วถ้าเป็น
ใช่พี่
Blue Lock Rival นี่ผมน่าจะถลุงประมาณถ้ามีไคเซอร์ที่ผมน่าจะยิงสักสิบลูกเลยอุ้ย
ได้
เอาแล้วนะส่งมาให้ฉันเน็ต ว้ากูถามจริงไอ้เหี้ยยิงชนเสา บอลแรงเกิน แล้วดูดิดูไอ้นี่ยิง
ถ้าเกิดอยู่แล้วกินละ
ไอ้นี่แม่งยิงลูกแบบธรรมดาโกรับไม่ได้กูกดไม้ตายโกรับได้เชื่อซะว่าไอ้ถ้าแม็กนัทนี่แม่งต้องยิงไกลเลยยิงใกล้ไม่ได้ทุกคนแม่งยิงเลยตลอดเลย อ้าว เสร็จฉันละครึ่งสนามเนี่ยระยะของฉันโอ้ไอ้เชี่ยโกบอดอีกแล้วกูเกลียดมึงเอ้ยไม่ใช่โกบอดโกคนนี่วาไอ้หมอนี่มีฝีมือเหมือนกันนี่
เนาะ
โอ้มึงมึงยิงตรงขอบโกเลยเหรอมึงเกินไปเปล่า
เตะเข้าเตะเสาแล้วไม่ได้เตะบอลนะเนี่ย
だから、ブロー。
ถ้ากูเตะเตะติดเสานี่กูจะหาให้ โอ้กูว่าไม่เข้านะ
แล้ว
โอ้เข้าด้วย แม่งเอาจริงแม่งเอาจริงว่ะเฮ้ยนี่มีคนมีไคเซอร์เยอะเหมือนกันนะได้ข่าวมันไม่ต้องใช้ตังค์ใช่ไหมต้องเล่นต้องเล่นจริงไง
ใช่ต้องเล่นจริง เกมนี้ไม่มีเติมเงินมี
เอาแล้วนะโชคชะตาหล่นมาที่ฉันโอ้โหติดเสาไอ้ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวไอ้ตัวนี้สำหรับผมนะผมว่า map เนี้ยเอาไว้เบียร์อย่างเดียวก็พอทุกคนเพราะว่ามันเล่นเก่งกันจริงเว้ยมันแบบเร็วเร็วเกินแล้ว hitbox โกมันน่าจะง่ายอ่ะคือมันมันมีการแบบบอลบอลย้อยเวลาจะใกล้โกทุกคนโอกาสในการที่โกจะรับได้มันก็เลยสูงกว่านะ
俺のサッカー細胞が。
ฮะนี่มึงมึงอันนี้มึงไม่ใช่ยิงครึ่งสนามนะนี่คือมึงยิงอีกฝั่งไปอีกฝั่งนะอ๋อมันจะพาร์ทดิว่ะมันตรง ปฏิกิริยาเคมี เชียปฏิกิริยาเคมีของจริงเชีย ไอ้นี่มันมองเห็นโลกใหม่เว้ย
くそひざまずけ、ブルーロック。
ไหนกูขอเห็นไคเซอร์ของจริงหน่อยวะโชว์กูดิ เอาใส่เลยวะ ไอ้นี่แม่งโคตรโหดโคตรอันตรายนี่แหละตัวตนที่ฉันอยากจะเป็น โอ้ยเชี่ยมันกดอะไรทัน โน <laughs> ไม่นะ แกได้เป็นแค่เบี้ยหรอวะ เชี่ยไม่มี Impact Frame ด้วย อ้าวไม่เข้า ไอ้เพื่อนไอ้ไคเซอร์มึงมึงกูขอมึงบ้างได้ไหมคือมึงเอาช็อตไปคนเดียวเลยเฮียไม่แบ่งกูเลย
แบบนี้ถ้าเกิดไม่โหดอยู่ไม่ได้
เออมันไม่ได้บอลจากคนอื่นเลยนะไม่แบบมันไม่มันไม่ส่งให้เราเลยนะเชื่อแล้วไอ้คนเก่งมันก็แบบเอาคนเดียวทุกคนมันแบบเราเราไม่มีสิทธิ์ได้บอลเลยนะมันเอาไปหมดเลยนะ เฮีย หรือว่านี่คือระบบการเป็น Blue Lock ที่แท้จริงของทุกคนส่วนผสมทุกอย่างทำเพื่อกองหน้าเท่านั้น
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหบอลมันชะลอทุกคนเชี่ยมันต้องยิงแบบลูกโด่งจริงนะไม่เป็นไรเอาเป็นกันที่ ulti อันนี้แหละเอานะ โอ้โหเชี่ยเอ้ยผมลืมไปทุกคนมันกด ulti ได้แค่รอบเดียวถ้ามีคนใช้อยู่กดไม่ได้โอ้โหเสียดายจัด ก็เรียกว่าเบียวได้ใจนะครับทุกคนสำหรับไคเซอร์นะครับผมนะแต่ map นี้ก็ยังอ้ามันแบบโคตรยากทุกคนไปมันมันมันยากแบบมันยากจนท้ออ่ะคือถ้าคุณคิดว่า Blue Lock Rival eco ขนาดไหนอะไอ map นี้แม่งสุดๆเว้ยแม่ง eco แบบเต็มเต็มสูบเต็มพลังอ่ะมันมันยากมากเว้ยทุกคนเพราะมันเร็วแล้วมันตามไม่ทันเว้ยแล้วจากที่ผมสังเกตนะแม้ว่าไคเซอร์จะดูเก่งดูโกงแต่พอมีแบบเนี้ยมันมีความที่เหมือนแบบมันไม่ได้ขนาดนั้นอะเข้าใจ feel ไหมครับทุกคนมัน skill สองเนี่ยมันต้องแบบยิงใกล้ก็ไม่ได้ต้องยิงไกลๆมันเหมือนมีมี step การเล่นของแต่ละตัวว่าต้องเล่นอย่างนี้ไม่ใช่แบบทำอะไรก็ได้อะไรอย่างนั้นเออถ้าเปรียบเทียบกันเพราะว่าถ้าไปดูอย่างคุณยีมิไม่ทำได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการแนะนำ Kaiser Impact นะครับผมหวังว่า Kaiser Impact จะไปโผล่ใน Blue Lock Rival นะครับผมจะได้แบบโอ้โห จะเป็นไงเนาะ โอเคยังไงชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย